ครับสวัสดีครับผมอยู่ที่แยกบ่อเงินนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับผมพามาดูโครงการขยายถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับในส่วนของแยกบ่อเงิน งานสะพานข้ามแยกบ่อเงินนะครับ ในส่วนของงานวาง I-Girder นะครับในส่วนของ part แรกที่เขาวางไปแล้วทั้งหมดหก span เนี่ยนะฮะ ซึ่งยังเหลืออีกสี่ span ไล่จากนู้นมานะครับปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะฮะ เจ็ดแปดเก้าสิบนะครับเหลืออีกสี่ span นะครับยังไม่ได้วาง ซึ่งเขาจะวาง part สองนะ part หนึ่งเนี่ยเสร็จไปแล้วนะครับ ครับนี่คือการวาง I-Girder นะครับ ในส่วนของลาย อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ทางด้านของฝั่งที่จะเข้าไปที่ท่าวุ้งเรียบร้อย ตรงนี้เป็นฝั่งของที่จะไปโรบินสันนะครับ เครน สองร้อยหกสิบ ตันนะครับ เตรียมตัวติดตั้ง span ที่สามนะครับ หนึ่ง สอง span เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือการวาง I-Girder นะครับสอง span แล้วนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายน่าจะเสร็จนะครับ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แยกบ่อเงินนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ มีงานก่อสร้างสะพานข้ามแยกบ่อเงินนะครับ โดยการวาง I-Girder นะครับ ฝั่งหนึ่งในการวาง I-Girder ไปเรียบร้อยตั้งแต่นานมาแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้อีกฝั่งหนึ่งครับ ซึ่งเขาหล่อคาน เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับผมขออนุญาตนะครับ มีงานวาง I-Girder นะครับ ตรงนี้ จะเป็นส่วนของ เลนที่จะวิ่งไปโรบินสันนะครับผมถ้าวิ่งตรงนี้จะไปโรบินสันนะครับ มีการวาง I-Girder ไปแล้วหก span นะครับ ส่วน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เขาวางไป ได้นานมากๆแล้วเนี่ยนะเขาก็จะมีการ เทพื้นนะครับ แล้วก็วาง plank slab นะครับ ข้างบนนี้ก็จะมีการทำ formwork แล้วก็มีการติดตั้ง formwork งานติดตั้ง plank slab นะครับ แล้วก็มีการทำแบบตัวไดอะแฟรมเชื่อมยึดติดกันต่างๆนะครับ ตรงส่วนนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเขา run งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยด้านล่างก็จะมีตัวไดอะแฟรม ซึ่งเขาก็ เสร็จแล้วนะครับ วางแผ่นพื้นนะครับ แล้วก็ด้านด้านปีกด้านข้างก็มีการเข้าแบบ แล้วก็จะเทคอนกรีตกันแล้วนะครับ ตรงส่วนนี้ นี่คืองานในส่วนของสะพานข้ามแยกนะครับ บ่อเงินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ ใกล้แล้วครับสี่แยกอันนี้จะไม่มีรถติดอีกต่อไปนะครับ มาดูอีกมุมนึงครับตรงนี้ นี่ครับ plank slab เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เตรียมตัวนิ่ง งานนะครับ ครับต้องขอขอบคุณทีมงานนะครับ ที่สร้างสรรค์ผลงาน จนแล้วเสร็จจนถึงขณะนี้เลยนะครับ เรียกว่าความก้าวหน้าของงานเป็นไปได้อย่างสวยงามมาก ๆนะครับ เรื่องของการวาง I-girder งาน ทำ plank slab งานเทพื้นนะครับ กำลัง running ไปด้วยดีเลยนะครับ นะครับ